สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ๊บปั๊บโกนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาที่
กว๊านพะเยา
จังหวัดพะเยานะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ มาที่นี่
สวยค่ะ
สวยนะ
อยู่สัน
ทุกคนหลังจากไหว้พ่อขุนงำเมืองเสร็จแล้ว เราจะไปกัน ต่อที่ ภูลังกานะครับ เราจะไปนอนที่นั่นหนึ่งคืน ไป เดินทางครับ
ไปกันเลย
เดินทางไป ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ข้างหลังนี่คือภูลังกา จุดชมวิวผาช้างน้อย
สวยมากเลยค่ะ
โอ้โห นี่
รอดูตอนเช้านะคะ จะมีทะเลหมอกหรือเปล่า
เราดูทะเลหมอก เดี๋ยวตอนนี้มาถึงก็บ่ายสามครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวขอ ไปกางเต็นท์ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศช่วงเย็นๆแล้วก็ช่วงเช้ามาให้ดู ตอนนี้ฝนตกอีกแล้ว
ตกอีกแล้ว <laughs> ไปใจก็เจอแต่ฝน
ปุ๊บปั๊บโกมากับฝน เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศตอนฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกนะครับ คาดว่าน่าจะมีทะเลหมอกนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวคอยดูทำอาหารเย็นกันครับ วันนี้ได้เนื้อแดดเดียวจากวอล่า กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ
กับส้มตำมาแล้วจ้า กินข้าว
กินข้าวครับ กินข้าว ได้ข้าวเหนียวตำบักหุ่งเนื้อทอดแล้วก็ต้มมาม่าครับมื้อนี้ครับมากินนำกันครับมามา
เนื้อแดดเดียววอล่า สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้วันที่
วันที่แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ตื่นมาพร้อมกับ
เพราะ
ฝน
สายฝนโปรยปลายที่ ภูลังกาจังหวัดพะเยา จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยอีกแล้วครับ
<laughs>
ตัวบรรยากาศก็ดีดีมากเลยครับเงียบสงบมากเลยเหมาลานครับวันนี้ เมื่อคืนนี้เรามากางเต็นท์อยู่ที่ลานกางเต็นท์ภูซันนะครับที่ ภูลังกาผาช้างน้อย ฝนตกทั้งคืนเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ จุดชมวิวภูลังกานะครับ นี่คือ จุดชมวิวผาช้างน้อยนะครับแบบ เมฆหมอกมาล้อเล่นกับพวกเราเต็มเลยครับ เดี๋ยวรอดูหลังฝนตกหยุดตกนะครับว่า หมอกจะขึ้นมา ถึงหน้าเต็นท์เราหรือเปล่าครับ
อัปเดตล่าสุดนะคะ ตอนนี้พายุเข้า ภูลังกาพายุเข้าค่ะ ฝนตกพี่น้อง ไปไสกับบ่ได้ เบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งวิว
เก็บเต็นท์กลางสายฝน
สดชื่น ขาวไปเบิด มาอีกแล้ว ทีมงานเก็บเต็นท์เก็บเต็นท์กลางสายฝนเลยค่ะ เอาไปตากเอาอยู่บ้าน ตรงข้างล่างก็ รีสอร์ทค่ะ ดีนะคะ น่าจะตกประมาณคืนละ คืนละเท่าไหร่คะ
คืนละพันกว่าบาทเองครับนี่
คืนละพันกว่าบาท
ถามหมดแล้วพันกว่าบาท
อืม พันกว่าบาท
กางเต็นท์คนละร้อย
กางเต็นท์คนละร้อย แค่นี้
ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไป รีวิวห้องน้ำของ ลานกางเต็นท์ภูซันครับ ผมกางอยู่ชั้นบนสุดนะครับจะเดินห้องน้ำจะต้องเดินลงบันไดลงมา ห้องน้ำมีสี่ห้องนะครับเป็น ชายสองหญิงสอง ห้องอาบน้ำในตัวห้องก็ห้องน้ำก็ สะอาดพอใช้ครับ ข้างหน้าก็จะมี อ่างล้างหน้าน้ำไหลแรงดีครับ ห้องที่สองก็จะเป็นห้องแบบนั่งยองครับ ฝั่งของผู้ชายก็เหมือนกันครับเป็นชักโครกหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องนั่งยองอีกหนึ่งห้อง ด้านข้างของผู้ชายก็จะเป็นโถฉี่นะครับ โดยรวมก็สี่ห้องครับ ลานนี้จะเป็นลานชั้นที่สอง ส่วนตรงนี้จะเป็น ทางเดินชั้นที่สาม ลงลงชั้นที่สาม ก็จะได้วิว ผาช้างน้อยตรงนี้เลยครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ฝนตก เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับบรรยากาศโดยรวมของลานกางเต็นท์ภูซันที่ภูลังกา ชั้นบนสุดก็จะมีจุด ต่อไฟให้ครับ นี่ โอเคครับทุกคน สำหรับค่าบริการค่ากางเต็นท์ของภูซันที่ภูลังกานะครับ ค่าบริการก็คนละหนึ่งร้อยบาทต่อคืนนะครับมี ไฟให้พ่วงแล้วก็มี ห้องน้ำแยกชายหญิงสี่ห้อง สะอาดดีใช้ได้ครับ แต่ที่ดีกว่าคือวิวข้างหลังครับดูวิวข้างหลังก่อน ขนาดฝนตกนี่ยังสวยครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แต่ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปถัดไปของพวกเราด้วยนะครับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ มาเร็วมาเร็ว โอ้ย